เอาละครับ เฮ้ย ใครเปิดอีกตามเคย อ่านมันตรงนี้เลย
มาขอเปิด
อ่ะเปิดอ่ะเปิด
วันนี้รู้สึก <laughs> เปิดยังไอ้นี่ยังอ่ะ
เปิดแล้ว เปิดแล้วอ่ะแล้วอ่ะแล้ว
อู้อ่าสวัสดีครับ ครับ มาพบกับแปะแปะนะครับ
ครับ แปะแปะหาสู เขาเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาย้ายทีมก่อนเขาย้ายทีมก่อนทีมนู้นดูท่าจะไม่รอด
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋ออยู่คนละฝั่งกันด้วยอ่าดูดูจับตาดูคนนี้ไว้ให้ดีนะ
ฝั่งเขารอดครับ
คนที่กำลังเข้า
พูดเลย
อ่าอ๋อเหรอ
ฝั่งเขาเก่ง
อ่ะ เหรอมาดูฝั่งเขาก่อนดีกว่า
<laughs> ไม่ธรรมดา
ดูดูเขาเขาเขายศเท่าไหร่
ดูครับ ดู ดูไว้ ดูไว้จำไว้ครับ แปะแปะครับ
แปะแปะอาฮะ
เอาแปะแปะแปะ <laughs> ชุดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เริ่มแล้วนะ
อ่าอ่าเริ่ม
ไม่รอละไอ
อีกคนไม่รอช่างมัน
ไอ
คนเริ่มเลย
มันออกไปละ
เอาละครับ จะมาอธิบายของเกมนี้ครับ ใครที่
ลืมเปลี่ยนแมป
อยากเล่นจริงๆ Rooftop นั่นแหละช่างมัน
มันไม่เล่นหรอกครับ
คือใครที่อยากเล่นจริงๆอ่ะใน Steam อ่ะมันโหลดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผม แปะลิงก์ <laughs> แปะ
แปะลิงก์
ทำไมต้องแปะลิงก์ก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวคือจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้
ลิงก์
description แล้วกันนะครับ
แตะได้ไหมแตะแตะใช้เอา
แปะแปะตบมือเอ้ยหรือว่าจะเนี่ยชื่ออะแปะ
อุ้ยอุ้ย
ดี
อะไรอะมาถึงก็โดนระเบิดใครเขาเคลี้ยงมาคะ
อ่ามาเลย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  เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามาแล้วเรามาแล้ว เอาละครับ
เมื่อกี้ใครฆ่าเขาวะ
ภารกิจภารกิจตามล่า
อ๋ออีตัวนี้อีกแล้ว
Rooftop นี่อ่าเป็นแมปคุ้นๆนะครับ แต่ว่าจำไม่ได้
แมปเดิมนี่แหละครับ
เอ้ยอ้า
แมปที่แกเคยเล่นอะแต่มันมีฝนตก
เรียบร้อยครับ อย่า อ๋ออ๋อแมปแมปที่เล่นตอนครั้งที่หนึ่งใช่ไหม
เคนนี่อัดยังวะ
อัดแล้วอัดแล้ว
เออ
คือโอ้โหดูอาปังครับอาแปะอาแปะ
รอแป๊บ
มาแปะ
คือเขาเป็นเออประมาณว่าวิ่งยิงเสร็จแล้ววิ่งหนี
คือเป็นคนไม่กล้านะครับ
อุ้ย
พูดง่ายๆนะครับ ก็
ไม่ได้ไม่กล้าครับคือเอาความปลอดภัยไว้ก่อนครับเลือดเลือดมันไม่สามารถแบบ
อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจอุ้ย
หยิบไซลิงมาปึ๊ด
คือมันมีไซลิงเปล่าถามก่อนคำถามแรก
ไม่มีจะบ้าละ
เออเห็นไหม
เกม เกมอย่างนี้ใครเขาจะ
เออเขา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 จะมีไซลิงเหมือน
เอาไซลิงมาละ
Cry of Fear ฮะ
อุ้ย
ยังงงอยู่เลย
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยจากไหน
อุตส่าห์เห็นแต่ยิงไม่ได้
เออเอาโดนเลย
นี่กูโง่หรือกูโง่
อ๋อ เล่นอยู่
อะไรของมึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัดได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มาทางนี้ไม่ค่อยปลอดภัย มันจะมีระเบิด
ทางที่มีเลือดเยอะๆอะ คือมี เฮ้ยใครใครใครทักกาลีน่ามาโอ้โหเพียบเลยครับเพียบเลยเพียบเลย เอ้า ไม่รอด โถ่เอ้ยแฟน
โอ้ย ไอ้นี่แล้วว่า
เขตเงียบๆหน่อย
อามิโกะอะไรเนี่ยอ่านถูกปะวะ
ถูกไม่ถูกไม่รู้หูปากไปก่อน
รู้สึกเซ็ง
อ่ะว่ามาคุณพูดคุณรู้สึกไงกับเกมนี้ครับ
รู้สึกเซ็งกับอามิโกะ
อามิกอต
เรารู้สึก
อ๋ออ๋ออ๋ออามิโกอามิโก
รู้สึกเล่นมากๆแล้วเขาจะอ้วก
จะอ้วนแล้วนะครับ ผมพาไปโรงพยาบาล เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ได้ assist ได้ assist
โอ้โหคิวพอดีครับเหมือนตัวเขาไปแลก
ผม ยังไม่ได้ kill เลย
เหมือนตายแทนอ่ะ เอ้ยมันฆ่าเขาเขาก็ฆ่ามันตับ
คือ
คืออะไร
คือเขายังไม่ได้โอ้โหไม่ได้สัก kill เลยเนี่ย ดูโอ้ได้ kill หนึ่งได้
กาก
kill หนึ่งได้ kill หนึ่ง โอ้
กาก
โหมามาพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
คน อะไรอะชาแนลนี้กากนะครับ
แหละ มามามาดูดีกว่าคุณได้เท่าไหร่
อุ้ยระเบิด
ดูโอ้โหมันได้สิ
หาย
อุ้ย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 โดนยิงโดนยิง อุ้ยไม่ทัน นี่ขนาดยิงมันยาวอะนะ
reload ไอ้บ้า
คือมันแบบ ไงอะเหมือนขี้โกงไงไม่รู้เอ้ยเอ้ยปืนนี้เอามาเลยเอามาเลย นั่นแหละดีมาก ดีเลยแจ้
โอ้ยตอนหน้าต่อตา ไอ้เคนมึง
<laughs> โอ้โหทำไมปืนไม่เห็นแรงเลยอะ แถมมันต้องกดยิกยิกด้วย
อันนี้ปืนที่คราฟมาไง
อืม
กดยิกเหรอบ้ากดรัวได้กดกดกดค้างอ่ะ
กดกด automatic ไม่ได้ automatic โอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ เฮ้ยงงงงอ๋อเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก็
เอ้ยเดี๋ยว reload
assist ได้ assist
เอมเมอร์กิม
อ่ะ
อ่าเจ็ด
ปืนขาบมาเลย โอ้ยโอ้ยอ้าเฮ้ยจากไหนอะ เอ้า
แกซื้อเองเนี่ย
อ๋อยังซื้อ เอ็ม พี โฟร์ มาแทนชอบชอบชอบ ชอบ พี โฟร์ มากกว่า
ฮะมี เอ็ม พี โฟร์ ด้วยเหรอ
มี M M เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม พี โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์
เอ็ม พี ห้า อ๋อ เอ็มสี่
เออ เอ็ม สี่เอ็ม
อุ้ย
โฟร์ เอ วัน อะ คือแบบ
อยู่เซิร์ฟไหน
เอาเอา reload ไอ้บ้า
กันจ้า
เรียบร้อยครับ
เอ้ย
เรียบร้อยครับ Welcome back
แม่ง reload ทำไมแกยิงนะนานกว่าเขาจะตาย
อยู่เซิร์ฟไหนกันจ้า
ยิงไม่โดน <laughs> ยิง ยิงใส่วางขาไง
อุ้ยเขาไม่ใช่ไททันนะเว้ยยิงยิงไข่ตาย
<laughs> ก็ไม่ใช่ถึงไม่ยิง อุ๊ย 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 อุ๊ยอุ๊ย
ตาย
อุ๊ย
ระเบิดระเบิดโอ๊ยตบปัด
อุ๊ยโดนยิง
มือแอคซิส
โดน assist อ่า ได้ assist เอ้า
ไฟ
โอ้ยเหลือสี่ชิบหายแล้ว
ไทย ไทยไฟนี่คืออะไร มวย
ในในใน
เออ
ในห้องที่เราเล่นกันเนี่ยมีมีคนอยู่ clan ที่ชื่อว่าไทยไฟ
เอ้ยหืมยิงเป้าเดียว
เอ้ามาแล้วเหรอ
ตายแล้วล่ะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
มาแล้ว
มันมาแล้ว
อ้า วไอมาแล้วครับ
I S S K โอ้
ไอไออยู่ฝั่งเราครับ
โถ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยัง loading อยู่เดี๋ยวเพิ่งดีใจกันไป
อย่าเพิ่งดีใจกันไปนะครับ ก็
โอเคครับไม่ดีใจก็ได้ครับ
คือสมาชิกอีกคนหนึ่งที่มันหายไปตั้งแต่เมื่อสามสิบปีที่แล้ว มันกลับมาแล้วครับ
พูดซะนานเชียว
คือ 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 คือเรารอมันตั้งนาน วิโดนยิงนัดเดียวตายเลย เอ้า เน็ตหลุดเหรอ คือไม่หาอีกแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห ไม่หามากๆเลย เน็ตหลุดได้ไงเนี่ย
ตูมอุ้ยไม่ตายด้วย
ดูมันตุ้ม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 เนี่ยอยากเล่นมากเลย แต่มันเน็ตหลุดอีกแล้วอ่ะ คือเน็ตมันกระตุกอ่ะ เอ้า หลุดอีกตามเคย
หืมหืมเย็ดครี ปฏิโท
โอ้
ปืนเลยอะเอาปืนอัด
โห
อ้าว
อัดพุงเลย
โอ้โห ดูมันดู
เอาเคนออกทำไมอะ
อ้าวทำไมออกจากห้อง
มันดูมันดูมัน
เอาออกกันหมดเลย
เขาก็ออก
หลุดแล้วพวก
เขาเขาหลุด
ออกทำไม เอา
Your friend will escape คือ escape ก็ได้นะ แต่ว่าดูดูหน้าจอก่อน
โอ้ย
ดูมันสตาร์ทกันหมดแล้วเนี่ย
เอามีก๊อตอีกแล้วเอามีก๊อตอีกแล้ว
เวทเหมือนกันเลย
ฉันละเบื่อนาย
คือ อ่ะ กดได้แล้วนะครับ
เขาบุกแต่ข้างเนี้ย
และอีกสามนาทีเราก็กลับไปนะครับ
มันมีปัญหาอะไรนักหนาวะโอ้
คือ หลุด หลุด หลุดนี่เกมนี้เป็นเกมที่ดีอย่างนะครับ คือหลุดแล้วมันก็ออกมาหน้าเกมยกเว้นมันจะหลุดนาน
โอ้ยตัดโอ้ยสองทาง
มันจะเด้งออกนอกเกมเลยต้อง
เอ้ามีตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย
launcher ใหม่
ไม่เห็นไม่เห็น
แปะ
โอ้ย
ไว้ที่ ลิงก์ description นะ
ไม่มีปัญหาตลอดเลยเว้ย
เน็ตมีปัญหาก็ ก็ไปติดเน็ตสิ พูดง่ายๆ คือกลับมาละ กลับมาละ โอ้โห
ออกจากแฟบดีกว่า
ต้องต้องคิวใหม่เลยเหรอเนี่ย
โอ้ยอ้าย
ศูนย์ศูนย์
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไร
เฮ้ย
<laughs>
ใคร
เอ้า
เห็นคนนี้ ใครอ่ะเอาตายแล้ว
คือไม่เป็นไรหรอก
อุ้ย ใครแม่งโยนระเบิดใส่
อ้าวโห
ตายอีกโอ้ย
โอ้ย มีคนบุก
ตายดิ
มีคนบุก มีคนบุกฮะ คือเราจะรอตรงนี้มันก็เกินไปนะ
Performance
เกินไปฮะ ดูท่า น่าจะจริง อุ้ย อุ้ย โดนเลย รอบเดียวตาย โอ้โห เอ้ย คนนี้มันลุ้น
เอาแกเล่นอยู่อะเนี่ย
เล่นอยู่ เล่นอยู่ รอบเดียวตายดูดิ
เอามาเมื่อไหร่วะ
เมื่อกี้อุตส่าห์คิวได้เยอะแล้วอ่ะ
แกอยู่ฝั่งไหนอะ
ที่ฝั่งเดิม ฝั่งเดิม ฝั่งเดิม อุ้ย
โอ้ยอัดตอนหน้าต่อตา
อ้าวกู
เอายิงผิดฝั่ง
ยังไกลเลย หัวฟักทอง
ควายควายอีกแล้วกู เอ็ดสิบห้า
คือว่า
แล้ว
เดินทางนี้แล้วกัน
ดูคะแนน
ใครโป ใครโป ใครโปมานี่ ใครโปมานี่
โปเหรอเขาว่าในห้องไม่น่ามี
ได้เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ได้แล้วครับ อู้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  อุ้ย ตายได้ไงอ่ะ
กูเอง
อือหือ
เอ้า
นั่นแหละดีมากเลยลูกทีมเรา
เฮ้ย โอ้ยสิบสามสิบหก เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
โอ้โห ยี่สิบสามวิ ยี่สิบสามวิ ยี่สิบสามวิ
โอ้ยไม่ยอมไม่ยอม
assist
ไม่ได้เรา
assist assist
โอ้ยวินแล้วอ่ะ
lose เอ้า
วินแล้วอ่ะ
โอ้โห
วินแล้ว วินแล้ว
คือ คือ คือเข้ามาก็ไม่อะไรเลย
ดูดูสกอร์ด้วย
โอ้โห
สิบสามสิบหกเป็นไงล่ะ
สิบสามสิบหก ก็ดูเขาเมื่อกี้เขาหลุดใช่ไหมล่ะ
กาก
อืม บ้า
หัวเราะอย่างสะใจ
หัวเราะอย่างสะใจแต่เขาเนี่ยไม่สะใจ
บอกแล้วให้อยู่ฝั่งเขาฝั่งเขาชนะ